สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันอังคารที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามวันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าเขียวสดใสตามตลาดหุ้นต่างประเทศเรียกว่าตัวส่วนของดาวโจนส์ล่วงหน้านะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหบวกนี่เกือบสามร้อยห้าสิบจุดนะครับต้องบอกเลยว่าสัญญาณคืนนี้ดาวโจนส์เปิดมาเนี่ยจะยังคงแบบว่าเขียวแบบล่วงหน้าหรือไม่ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ลุ้นระทึกกันในจุดนั้นเรียกว่าดูๆแล้วเนี่ยเหมือนกับแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเงินเนี่ยไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นกันอีกครั้งอีกระลอกหนึ่งตรงจุดนี้ต้องดูที่ว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยจะสามารถฝ่าฟันไปได้หรือไม่นะเรียกว่า จบมาว่าสิ้นปีเนี่ยจะไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย หรือไม่ผมเชื่อว่านักลงทุนก็คงแบบว่ามารุ้นกันแบบว่าพร้อมๆกันนะแต่ว่า ถ้าเรามองถึงว่าสิ้นเดือนธันวาคมอาจจะยาวไปต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไรนะตลาดหุ้นไทยจะมีเอฟเฟกต์กับกรณีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเรียกว่ามีการมีคำวินิจฉัยลุงตู่เรื่องของบ้านพัก ข้าราชการหรือไม่นะจะออกหัวหรือออกเป็นทิศทางใดก็เป็นที่ต้องมานั่ง ลุ้นและมานั่งติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของเรื่องราวของความคืบหน้าของวัคซีนนะครับต้านโควิด สิบเก้า ก็ออกมาเป็น ระยะระยะตรงจุดนี้ก็ถือว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่ง เฝ้ามองว่าเอ๊ะว่าประสิทธิภาพนะของแต่ละค่ายเองเนี่ยนะเรียกว่าจะเป็นอย่างไรใครจะเต็มหลอดนะเก้า <laughs> ใครจะเต็มหลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเพื่อนนะก็ต้องมานั่งติดตามกันนะซึ่งตรงจุดนี้เองแม้แต่ทางด้านของ นะเจอโรมพาเวลนะประธานธนาคารกลางสหรัฐออกมาเปิดเผยว่านะจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี่ว่าเพิ่มขึ้นทั้งในสหรัฐและทั่วโลกนั้นจะเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของ เศรษฐกิจนั้นในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะเรียกว่าวัคซีนไม่มาประธานเฟดก็มองกันแบบว่าแบบนี้แหละตรงจุดนี้ นะครับในขณะเดียวกันเรื่องของอย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้เรื่องของ ประสิทธิภาพนะของการรักษานะหรือวัคซีนของแต่ละค่ายนี่ก็ ไม่ว่ามีความแตกต่างกันนะก็ต้องมานั่งดูที่ว่าจะ เป็นอย่างไรนะในช่วงที่ระหว่างการรอวัคซีนเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหรือมาตรการต่างๆก็ยัง เป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินต่อไปนะต้องเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันซึ่งวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบจุดแปดเจ็ด จุดนะครับเพิ่มขึ้น สิบสองจุดห้าหก จุดคิดเป็น ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ ร้อยแปดจุด สี่สาม ล้านบาทนะในขณะที่ ห้า หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ นั่นคือตัวของ K-Bank นะครับ ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้น สองบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยยี่สิบจุดเจ็ดสอง ล้านบาท อันดับที่สองนะครับที่ซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นั่นคือตัวของปตท.หรือว่า พี ที ที วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบเอ็ด บาท เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท คิดเป็น สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สองพันสองร้อยหกสิบหกจุดศูนย์สอง ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สามนะครับ Advance นะครับ ซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นั่นคือ Advance ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เพิ่มขึ้น สองบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สี่นะครับ จี พี เอส ซี นะครับ เรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ลดลง เจ็ดสิบห้า สตางค์ คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองจุดศูนย์สาม ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ห้าที่ซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นั่นคือตัวของแบงก์ไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี ราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น สองบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ คิดเป็น สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์หก ล้านบาท นั่นคือ ห้า หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึง อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอประเทศจำกัดจะมาให้มุมมองดีว่าเอ๊ะวันนี้การที่ดัชนีเนี่ยปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุด พรุ่งนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรอาจารย์มอง เรื่องของความเคลื่อนไหวมองถึงว่าไอ้หุ้น กลุ่มไหนตัวไหนที่จะสามารถเกาะเกาะรถขึ้นรถได้ตรงจุดนี้เดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับ
ครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับผมเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไง
โอ้วันนี้ก็เคาะไปกว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านครับอาจารย์
อ๋อนะนะตามโผนะนะ
ครับผม
ตามโผก็เมื่อวานที่เล่าท่านบกฟังว่าที่ตกลงไปเพราะ เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ตกไปแล้วล่ะไม่มีอะไรอีกแล้วล่ะตกไปก็แนวรับพอดีเนี่ยพันสี่ร้อยแปดเป๊ะนะ
ครับผม
แล้วก็คงจะเด้ง เด้งมานี่ก็ที่เล่าให้ฟังรายการเมื่อวานก็ว่าน่าจะมา แต่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ด่านแรกด่านสองก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ก็ปรากฏว่าวันนี้ก็เอาทั้งสองด่านเลยเนี่ยใช่ไหม เปิดปุ๊บกับพันสี่ร้อยยี่สิบขึ้นไปแถวพันสี่ร้อยสามสิบนะ
ครับผม
ก็บวกไปเท่าไหร่ยี่สิบกว่าจุดก็เลย ท้ายๆก็มีหวยออกนี่วันนี้นี่มันต้องมี lottery effect ใช่ไหม
อ่าใช่ครับอาจารย์ครับ
เออมีคนโทรมาถามอยู่ว่าเอ๊ะประมาณก่อนสี่โมงเย็นไม่หุ้นตกผมบอกเอาหวยออกไงวันนี้หวยออก lottery effect
<laughs>
งั้นก็เป็นลูกสูตรนะท่านบกนะ
ครับผม
เออนี่บวกได้สิบสองจุดเก่งแล้วนะ volume trade ก็เกือบแปดหมื่นล้าน หุ้นหรือว่าลงลงไปเมื่อวานนี่ก็ตามโผอาหารไทยก็เด้งกลับ แบงเบิงอะไรที่ตกตาม ตัวทีมบีก็เด้งกลับหมดนะ
ครับผม
เออส่วนตัวที่ว่าเก่งๆสวนตลาดเมื่อวานเขียวกันลืมวันนี้ก็แดงบ้างสลับคิวแดง
อืม
เออเมื่อวานเนี่ยลงไปฟกไฟฟ้านี่เอ็กโกเอ็กโกโอ้โหขึ้นกันเขียวลืมเมื่อวานนะสวนตลาดตลาดตกสามสิบจุดนะ
ครับผม
เออวันนี้ก็ ถึงคิวสลับ ในเรื่องแบบนี้ดีตลาดนะก็เรียกว่ามีสลับ โยกกลุ่มนั้นขึ้นตกตัวนี้ลงเลยนะเนี่ยเรียกว่าเป็นคลาสสิกนะครับ
อืมครับผม
เออนะฮะครับผมนะ
ครับผมเอออาจารย์ครับอาจารย์มองทิศทางนะเรียกว่าตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้อาจารย์มองอย่างไรครับ
พวกนี้ก็มีเรื่องให้ลุ้นสนุกกันหน่อยนึงเนี่ยเรื่องของคดีบ้านพักนายกประยุทธ์ใช่ไหม
ครับผม
เข้าใจว่าศาลคง ตั้งบก.ไปดูว่าตัดสินกันกี่โมงใช่ไหม ปกติก็มักจะมาสายๆหน่อยบ่ายบ่ายกว่าศาลก็นั่งบัลลังก์
อืม ครับผม
ท่านอ่านไปประมาณได้ครึ่งเรื่องนี้ก็พอจะรู้แล้วหรือว่าจะไปทางไหนใช่ไหม
<laughs>
ถ้าประมาณว่าเชื่อได้ว่าดูเหมือนจะผิดนี่ก็คงไม่ต้องลุ้นมากผิดเงี้ย ถ้าแบบขึ้นมา ต้นไปกลางเนี่ยผมว่า ฟังแล้วเชื่อไม่ได้ว่านี่ก็แสดงว่าคงจะรอด
<laughs>
แล้วแต่ท่านเชื่อได้ว่าหรือว่าเชื่อไม่ได้ว่า ทีนี้คดีเรื่องการว่าการเมืองกับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่หนแรกเลย มีมาแล้วหกเจ็ดหนนะเออ
ครับผม
หนแรกนู้นสมัยพรรคไทยรักไทยแล้วไอ้ปัด นะ ไทยรักไทยโดนยุบไอ้ปัดรอด นะ หนสองนี่คดีกฎฉบับทำกับข้าว
อ่า
ไม่รอดใช่ไหม
ครับครับผม
หนที่สามนี่มีคดีอะไรอ่ะ คดี พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลยุบ ตอนนั้นนะ ยุบพรรคอะไรนะอะไรพลัง ประชาชน พรรค หลายพรรคตอนนั้น คดีที่สี่ก็มีคดีคุณทักษิณคดีเรียกว่าคดีหุ้นนะ
อืม
เออแล้วก็ คดีที่ห้านี่ก็มี เรื่องของคดีคุณยิ่งลักษณ์ไงคดี
จำนำข้าว
จำนำข้าวถูกไหม
ครับผม
แต่มันมาที่คดีที่หกที่เป็นคดีคุณธนาธร คดีให้กู้ยืมเงิน
อืม
เออ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอก็คือว่า อ่าไม่ว่าผลจะออกมายังไงแต่ ดีกับหุ้นหมดนะ คือสมมติว่าไปตัดสินว่าท่านพลเอกประยุทธ์ผิดนะฮะ มีอันต้อง พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีก็ หุ้นก็ขึ้น ตัดสินว่าท่านอยู่มาบ้านพักหลวงถูกแล้วไม่มีปัญหา คือท่านถูกก็ขึ้น หรือแม้กระทั่งแบบออกลูกฟาวประมาณว่าเออไม่รับฟ้อง
<laughs>
ไม่รับประทับรับฟ้อง ยกคำร้องขึ้นเหมือนกัน เออมีกรณีเดียวว่าจะไม่ขึ้นหรือตกนี่คือว่าแบบ เฮ้ยไม่จบเรื่อง สมมติศาลบอกว่าเออเดี๋ยวต้องไปดูหลักฐานไปดูพยานไปสืบโน่นไปดูนี่คือพูดง่ายยื้อออกไปนะอันนั้นจะตก
อื ม อืม
ประเด็นหลักใหญ่อยู่ที่ว่า ไม่ได้ขึ้นกับว่าแบบคดีจะออกมาออกหัวออกก้อยยังไง ก็คือว่าขอให้จบให้เคลียร์ ประเด็นจะได้ไม่ต้องอีลุมคุมเครือนะฮะ
ครับผม
ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ ก็หลังจากนั้นก็เข้าใจว่าหุ้นคงจะขึ้น ระหว่างก่อนจะฟังก็คงจะ เอ่ออึมครึมเกิมหน่อยในตลาดพวกนี้นะ
อืมครับผม
คงจะแกว่งกันอยู่ประมาณเนี้ยกรอบตรงกลางก็แถวเนี้ยพันสี่ร้อยยี่สิบ กรอบข้างบนก็พันสี่ร้อยสามสิบ กรอบล่างพันสี่ร้อยสิบเล่นกันอยู่ประมาณนี้สิบจุดบวกลบเลยประมาณ
อืมครับผม
เออก็ระหว่างอีลุมคุมเครือก็ลงมาข้างล่าง ถ้าช่วงไหนเหมือนดีก็ขึ้นไปข้างบน <laughs> เล่นกันอยู่ประมาณนี้พวกนี้ไม่ไม่ไม่มีมากกว่านี้ครับผม
<laughs> เอออาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะเรียกว่าเล่นกันในกรอบกันแบบนี้
อืม
ตัวไหนกลุ่มไหนแบบดูแล้วนี่มีโอกาสแบบอ่ะเข้าไปเล่นแบบว่าเก็บเกี่ยวกำไรได้บ้างฮะอาจารย์
เออ ก็ถ้าเป็นประเด็นเรื่องการเมืองอย่างนี้เนี่ยหุ้นที่ว่ามักจะอ่อนไหวเนี่ย ในพวกรับเหมา
อืม
อืมก็อะไรว่าคือถ้ารัฐบาลรอด แสดงว่างานอะไรที่ค้างท่อค้างอะไรกันอยู่เนี่ยขึ้น ขึ้นเยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมายหมายว่าถ้าถ้าพลเอกประยุทธ์รอดนะ
ครับผม
เอาแล้วถ้าไม่รอดเป็นไงไม่รอดก็ขึ้นเหมือนกัน มันบอกว่าเออดีเหมือนกัน จะได้ไม่อีลุมกุมเครือจะได้ไปกันข้างหน้าจะไปว่ากันต่อ ก็จะเป็นแนว หุ้นประเภทหุ้นรับเหมานะมันจะอ่อนไหวหน่อย ชอบตัวไหนก็โค้งออกมาลำก็เลือกเอาแล้วกันมีอยู่สามสี่ตัว
อืม
ครับ
<laughs> บ้านเราก็มีสเต็ก ซี เค ไอ ที ดี เนาะพูดง่ายๆเออ
เออประมาณเนี้ยอะไรอีกนวรัตน์อะไรพวกเนี้ยนะซิปโก้ซิปโก้มีอยู่ประมาณเนี้ย
ครับผม
ก็ขอให้รวยขอให้รวยนะครับ
ได้ ครับผมขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
ครับผมครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะเรียกว่าให้กรอบนะในการเล่นต้องบอกได้ว่านั้นได้ว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ก็เล่นกันอยู่แบบสามระลอกสามแนวนี่แหละตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าก็มองหุ้นรับเหมานะครับเรียกว่ารักชอบตัวไหนก็ จับจองนะเรียกว่า วางแผนกลยุทธ์ในการเทรดในการเล่นสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับผมตรงจุดนี้ในคือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนเรียกว่าวันนี้ขุดหุ้นเทคนิคมาสองตัวนะครับเรียกว่ามา ให้กับมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับนะของช่วงที่สองของรายการหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนั่นคือตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของไทยออยล์หรือว่าท็อปนะครับเรียกว่าตามรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่ามีลุ้นแกว่งตัวขึ้นต่อนะครับมองแนวรับท็อปที่แปดสิบ สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แนวรับต่อไปอยู่ที่สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านของท็อปอยู่ที่ห้าสิบบาท ยี่สิบห้าสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นท็อปปิดที่สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสองบาทคิดเป็น สี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทคนิคสุดแซ่บตัวที่สองนั่นคือตัวของ จี พี เอส ซี นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟรูปแบบของเทคนิคแล้วคุณอภิวัฒน์มองว่าชะลอเพิ่มสะสมกำลังนะครับมองแนวรับของ จี พี เอส ซี ที่หกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์แนวรับถัดไปที่หกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านอยู่ที่เจ็ดสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์สำหรับวันนี้ราคาหุ้น จี พี เอส ซี ปิดที่หกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ลดลงเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือสองหุ้นเทคนิคสุดแซ่บที่คุณอภิวัฒน์เนี่ยแนะนำนะครับนั่นคือตัวแรกนั่นคือตัวของท็อปตัวที่สองคือ จี พี เอส ซี นะผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ย ค่ำคืนนี้ทำการบ้านนะวางแผนในการเล่นนะครับเพื่อที่จะ ได้เก็บเกี่ยวผลกำไรนะสำหรับตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับนี่คือช่วงที่สองของรายการมาสู่ช่วงที่สามนะของรายการนี่ว่าเป็นช่วงของข่าวเด่นบจ นะครับต้องบอกเลยว่าทางด้านของทีมข่าวมีการคัดสรรมาสองข่าวเริ่มจากข่าวแรกนะครับคอมลิงก์ขายหุ้นโพสต์นะทั้งหมด แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เกลี้ยงนะครับรายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วแจ้งว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม บริษัทคอมลิงก์จำกัดได้มีการจำหน่ายหุ้นของบริษัทบางกอกโพสต์จำกัดมหาชนนะฮะหรือว่าหุ้นโพสต์นะคิดเป็นจำนวน แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการทั้งหมดเรียกว่ามีการขายหุ้นออกหมดเลยตรงจุดนี้ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือข่าวแรกมาสู่ข่าวที่สองนะครับตลาดหลักทรัพย์เตือน ไอเฟก นะครับเร่งแก้ไขเหตุเพิกถอนนะครับรายงานข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแจ้งว่าตามที่ตลาดหลักทรัพย์ได้ประกาศให้บริษัท Inter Far East Energy Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ไอเฟก เข้าข่ายเข้าข่ายอาจถูกเพิกถอนกรณีบริษัทไม่นำส่งงบการเงินภายใน เวลาที่กำหนดนะขณะนี้ใกล้ครบ กำหนดเวลาในการแก้ไขแก้ไขเหตุเพิกถอนโดยบริษัทจะต้องนำส่งงบการเงินไตรมาสที่หนึ่งปีสองห้าหกศูนย์ถึงงบการเงินไตรมาสที่หนึ่งปีสองห้าหกสองที่ผ่านมา ที่ผ่านนะที่ผ่านการตรวจสอบหรือว่าสอบทานนะครับจากผู้สอบบัญชีที่ได้รับการแต่งตั้งจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสามนะตลาดหลักทรัพย์จึงขอแจ้งให้ ไอ เอฟ เอ ซี นะครับเร่งดำเนินการแก้ไข เหตุเพิกถอนให้หมดไปหาก ไอ เอฟ เอ ซี ยังไม่สามารถแก้ไขให้เหตุเพิกถอนหมดไปภายในระยะเวลาที่กำหนดตลาดหลักทรัพย์จะเสนอให้คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์เพื่อพิจารณาเพิกถอนหุ้นสามัญของบริษัทออกจากการเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนต่อไปนะครับดังนั้นจึงขอแจ้งเตือนให้ผู้ลงทุนมีการศึกษาข้อมูลของ ไอ เอฟ เอ ซี นี่คือช่วงข่าวเด่นบจ.ต้องบอกว่าคัดมาสองข่าวผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้รับข้อมูลข่าวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของเพจ Facebook HOONINSIDE นะครับช่อง YouTube HOONINSIDE สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม